ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะพาน้องกอหญ้าไปเรียนดนตรีนะคะ เรียนดนตรีของน้องกอหญ้าก็เรียนวันพุธถึงวันศุกร์นะคะ แล้วก็เรียนที่โรงเรียน ยามาฮ่านะคะ อยู่ถนนรื่นรมจังหวัดขอนแก่นนะคะ น้องกอหญ้าชอบเรียนที่นี่เพราะว่ามีคุณครูชื่อครูต๋อง แล้วก็เรียนกับพี่แตงโมด้วยน้องกอหญ้าก็เลยชอบ ตอนนี้น้องกอหญ้าหยุดเรียนไปสามเดือนนะคะกำลังจะกลับมาเรียนใหม่เพราะว่าเปิดเทอมแล้ว ดีใจไหมคะ
ใจค่ะ
อ่าแล้วจะลืมเรียนไหมคะเนี่ย
อืม ไม่รู้ค่ะ
โอเค ก็ลองดูก่อนนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไง สู้ๆไหมคะ สู้ๆไหมคะ
สู้ๆค่ะ
เนี่ยเรากำลังขับรถไปเลยนะคะ เนี่ย ขับรถผ่าน นี่คือเส้นทางที่เราจะไปเรียน ดนตรี น้องกอหญ้าจำเส้นทางได้ไหมคะ
อืม ก็ น่าจะ ก็แล้วแต่หนูอะค่ะ เออ ก็จำไม่ได้นะคะ
อ้าวทำไมจำไม่ได้ล่ะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พอยัง
ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ กดเลย กดเลยสิกดเลย
อะไรนะ
กดเลยสิ
กดอะไร
กดพอ
กดพอแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
หอมแก้มก่อน
อืม
มา
เดี๋ยวดูทางก่อน อืมง่วง
ไม่